มีบอกว่าเป็น ทางไปพุทธวิหารบอกเป็นไฮไลท์ของที่นี่ โอ้มันเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ย โอ้โหว้าวว้าวว้าว สุดยอดเลย นะ มีทางขึ้นมาที่ชั้น 4 ค่อนข้างจะมืดนะ
เป็น
อะไรนะติดแรงก้าว
เป็นเซลล์ปฏิบัติธรรม
ขึ้นมาเลย ไหนๆก็มาถึงตรงช่องนี้แล้ว
โหเปียกเลยนะหินเนี่ย
หินเปียกเลยครับน้ำมันซึมตลอด
ชุ่มชื้นมาก
รอดมาแล้ว ขึ้นมาชั้นนี้แล้ว
เขาให้ลงทางเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะไปลงทางอื่น
ตรงนี้เป็น
ที่ตรงนี้ที่คนเขาถ่ายรูปไป
นี่นะฮะ ทั้งหมดนี้เป็นหินทรายนะ เข้าไปด้านในตรงนู้นแต่น่าจะปิดคงจะไม่ให้เข้าต่อแล้ว ตรงด้านบนก็เป็นชั้นเดินอีกก็ไม่ใช่ชั้นเดินปิดเหมือนกัน คงจะมีคนแอบเดินขึ้นไปไปเที่ยวหรืออะไรก็ไม่รู้นะ เป็นตีไม้ปิดไปเลย ขึ้นมาก็ด้านบนตรงนี้ เป็นชะง่อนผาก็จะมีเกจิต่างๆที่เป็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้นะ
น้อย น้อยพอดี แล้วขุดดินยังไงล่ะ นะก็เอานี่ออกอ่ะ เอาออกก็ลูกใหญ่ก็ต้องออก
ต้นไม้สูงใหญ่เลย
ก็เอาออกอะดิ
ร่มรื่นดีนะตรงนี้
คือว่าตรงกลางคือลูกน้อยอะนะ
ก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ไม่รู้ว่าก่อสร้างอะไร
ที่เราใส่ สี่ลูกเนี่ยคือเอาออกเลยเนี่ย สี่ลูกเนี่ย
นะ ตรงข้างหน้าเราจะเดินต่อไปตรงมุมโน้น
นี่ลูกนี่
ตรงนี้ทางไปพุทธวิหาร นี่คือทางลงไปตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้ แต่พอมาถึงตรงนี้ก็จะเป็น ไปถ้ำพญานาคเป็นชั้นที่6ขึ้นด้านบนบอกว่าไปทางพุทธวิหารก่อนแล้วค่อยกลับมา ถอยกลับมาขึ้นชั้น6
ไม่เดี๋ยวเราจะวนออกไปทางด้านหนึ่ง
ได้ไหม ทางโน้นไม่ได้ต้องไปแล้วก็กลับ
คือที่จะกลับก็ได้แต่ถ้าทางไปอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะเริ่มวนลงข้างล่าง
ทางเดินไปพุทธวิหาร แต่ว่าข้างล่างตรงโน้นนะคือหน้าผาเลยนะ
อืม
หลุดลงไปก็คือเรียบร้อยเลยนะฮะ
อันเนี้ย
ลึกมาก
ทางเดินตรงนี้นิ่งที่สุดในทริปนี้แล้ว
นะครับ
เดินบนกลีบกุหลาบเลยนะ
เนี่ย เห็นไหมฮะ ลึกมากเลยนั่นนะ
เดี๋ยวถ่ายจากนี้ด้วย
ตรงโน้นเป็นอ่างเก็บน้ำ
เออตกลงไปนี้ไม่ได้ไปเฝ้าหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่มั่น
ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องไปเฝ้าใคร
ท่าน
เดี๋ยวเราไป
แบบว่า ต้องที่สุด
บาทน้ำมนต์ พระอาจารย์จวน เดินต่อไป นี่บอกว่าเป็น ทางไปพุทธวิหารบอกเป็นไฮไลท์ของที่นี่ โอ้โหมันเป็นเรื่องจริงเลยเนี่ย นะ โอ้โหว้าวว้าวว้าว สุดยอดเลย นะ นู่นน่ะ
สวยมากพี่ต้องขอบคุณพี่
โอ้โหว้า